สวัสดีครับ
พี่น้องเมย์พี่น้องทุกท่านครับ
พบพ่อกับบ่าวแอ๊ด
ผมโชเล่
คือเก่าแล้วครับยายฝนตะวันน้อย
ผมไม่เล็กนะครับ
มื้อนี้
สวัสดีค่ะ
กินหมูกระทะครับ
ตะวัน วันอัพก่อนลูก อัพก่อนลูกครับก่อน
สวัสดีครับ
อ้วนดีๆลูกดี
สวัสดีครับ
ไอ้อ้วนมันอายอันอายกล้อง ตะวันอายกล้อง
ผมลูกพระเจ้าตาก เออ
บ่มีหยังมากมายครับมื้อนี้
อืมมีอะไรจริงๆมีแต่เนื้อ
ตะวัน ตะวันอยากกินหมูกระทะ
หนูเอาไหมเนี่ยเส้นเนี่ย
พ่อก็เลยจัดให้ซะหน่อย
อืมไม่เอาไม่เอาจริงไม่เอาใส่ลงไปนี้เลยไม่เอา
มาเลยครับ กินหมูกระทะนำกัน
แต่ผมไม่จริงที่หนูหาอะไรทำนั่นเลยหาที่ไม่มียอดวิวเพิ่มเลยอะงงจริง
แซ่บๆครับพี่น้อง
โอ้โห
มันไม่สว่างไหมพ่อ
ถ้าไม่สว่างเอา flashlight ตรงนั้นมาเลย
สว่างอยู่ ชัดแจ๋วเลย
ถ้าจนคนดูมองไม่เห็นเลยใช่ปะ
ใช่
อืม
ฮะ
โอ้ยมันไหลลงไปแล้วต้มทั้งตัวหนึ่ง
เอาเอาเอา
ต้องขึ้นมาพื้นที่จะได้มีเยอะอืม
อ๋อ
บรรยากาศค่ำคืนนี่ครับ
หนูอย่างนั้นไม่ได้ลูก เห็นไหม
พ่อก็จักไปเลาะทางใดบ่ได้มาอยู่ เอิ้นมากินนำกันก็บ่มา
เอาขึ้นไก่ไปด้วยดีไหมนะ
นี่ตัวนี้มันบ่ค่อยดีว่าจะข้างใน
หึเป็นหยังคือบ่ดี
เนื้อตัวนี้มันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันบ่แซ่บบ่
อืมก็จะมักมามันจะค่อยเวิร์กกว่า
อืม ตะวันกินเยอะนะลูก
ฮะ
กินเยอะๆหน่อยนะ
ว้าว
อะไรอ่ะ
นี่หรือน้ำซุปใหม่
<laughs>
<laughs> ดำเลย
ก็ฉีดยาแล้วมันเป็นนั่นเนาะ
ย่างปุ๊บก็เอามาต้มต่อกลายเป็นเนื้อย่าง
เอาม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 าจะไม่เอาให้เนี่ย ยก ยกถ้วยมา
จะเรียกไงเดีย
อ้วนยกถ้วยมา อ้วน
ไว้อะไรกับปลาหมึกกรอบของข้า
เอายับไม่ใกล้ เอออย่าพึ่ง
ปลาหมึกกรอบร่วงเลย ปลาฟ้ากัน โดนขี้เท่าไปแล้ว
มันสุกเลยเหรอ
เอาพอมาไว้อะไรกับพี่ดี
มันสุกแล้วเหรอแม่จะให้พ่อ
โอ้ย
ฮะ
ปลาหมึกร่วง
แต่มันยังมีชีวิตอยู่
ตะวันอร่อยไหม
ไม่อร่อยเลยไม่อร่อยเลย
เนาะ
ไม่อร่อยจริงๆไม่อร่อยนะไม่อร่อย
ไหนไหน ลองกินลองลองลองกินให้แบบอร่อยน่าดูนี่
ไม่อร่อยไม่ใช่เหรอ
อืม
ต้องเป็นไม่อร่อยไม่ใช่เหรอ
อื้อหืออื้อหือ โอ้โหหลุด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 เอา ไปไหนอ่ะ
อืม เส้นก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ใน ลงนี่ เยี่ยม แจ๋ว อร่อยน่าดู <laughs>
ปวดนะ
แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้
ปวดนะ
ฝากแชร์กดกดแชร์กดติดตามให้เรานะครับผมพี่น้อง
ลุกอ่ะ
ทางคือกินไหมคุณหนุ่ม
อือฮึ อือหือ อร่อยน่าดูเลย แม่ก็ย่างเอาย่างเอา
จะเอาตรงนี้ก็วิ่งเหรอวะ
แม่ลูก กินน่าดูเลยเดี๋ยวพ่อกินกินด้วย เดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปด้วยกินไปด้วย
ทำไมไม่เอาขากล้องกล้องมาตั้ง
ไม่ต้องก็ได้
พ่อบอกไม่ต้องใช้เดี๋ยวพ่อจะเอากล้องมาติดหน้าไปเลย
ไม่เอาขากล้องมาตั้งมานั่งกินด้วยกัน
พ่อจะเอากล้องติดหน้าไปเลยใช่ไหมพ่อ
บรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านครับ
เอาผักลงไปต้มให้มันเปื่อยๆตะวันกิน
ใช่ไหมครับคนดูพ่อผมจะเอากล้องติดหน้าไปเลยใช่ไหมครับ
ตะวันอย่าอย่าพูดเยอะอย่าเยอะลูกอย่าเยอะ
อ้าว
อย่าเยอะ
เลิกถ่ายหนูใช่ไหมเนี่ยถ่ายไม่บ้าง
ใช่ ไม่เอา
ไม่
ไม่เอาบ่อยแล้ว
รู้ว่าเอาปล่อยแต่หนูไม่อยาก ให้มันค้าอย่างเงี้ย
อายอ่ะ เดี๋ยวพ่อก็จะ
เหมือนมันไม่เป็นส่วนตัว
ก็ทำตัวตามสบายสิ
เอาสบายแต่กล้องเนี่ยมันดูเนี่ย
เวลาเข้ากล้อง ก็ท่านผู้ชมเขาดูอยู่เนาะ แล้วตะวันจะกินอร่อยไหม
ฮะ ไม่อร่อยเลยอ่ะ
แมนบอ
เวลาคนดูอ่ะแบบ เหมือนเราอาบน้ำอยู่แล้วมีคนมาดูเราจะอึดอัดไหมเราจะอาบน้ำลงมา
อืม อ่ะเอาไว้สำเร็จแล้วครับพี่น้อง มาเสียบๆน้ำกันด้วยครับพี่น้อง หมูกระทะ สุดยอดเลยครับวันนี้ ฝากไว้สำเร็จแล้วครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ